ใสสถาพรนางเอกสาวจาก สาวน้อยรำเพลินโชว์นะครับเนาะ ฝากเป็นลูกหลานของคุณพ่อคุณแม่ชาวหนองบัวลำพู สวัสดีเชียร์ชาวกันสนับสนุนให้พี่น้องเออสำหรับนางเอกน้อย
เด้งตาดำดำก็พูดบ่สามจบก็สอนอภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องเพียงลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจำพำแก้คนหมอสามอย่างน้ำเสียงใจที่มี บอกกำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บหาเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลัง หาดเหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารอมาส่อง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่งดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงเริ่มเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางผู้ลางสาม บ่ขึ้นว่าพ่อเพื่อนสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพื่อลำเพื่อมี เอฟ ซี นำเขา น้องฟ้าใสสวัสดีค่ะ
ฝากเป็นแรงใจเชียร์แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเอาสาวน้อยจากน้องบัวลำพู น้องฟ้าใสสถาพรจากนางเอกน้อยสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางไลฟ์สดด้วยนะคะ ชื่นชอบเพลงไหนขอได้นะคะ หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังฮ้านเหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ ผมยืนงงพอหัวหน้าวงเริ่มเข้าวงหมอลำหัวหน้าพันทางอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้านสาว บอกเห็นว่าพ่อเพื่อนสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพื่อนว่าลังเถื่อมี เอฟ ซี น้องเขา กราบลงอาบลงป่า ให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลัง ฮ้าน
หอบฝันมาลังหา
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนี้วิสัย
ตอนนี้อยู่ทั้งหันค่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นโดดเด่นบนเวทีกับเนาะของสังมาลำโชว์เอาฝากสื่อกันสักกัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่มะปางด้วยนะคะ ขอบคุณแม่เจ้าภาพด้วยนะคะ
มืออื่นมาเด่นวิสัยของมึง
มืออื่นอยู่ศรีสะเกษค่ะ
อ่ะ ใกล้ๆนี่ต้น
ใกล้ๆนึงค่ะศรีสะเกษ
เมื่อนี้วะ
เอาฟังต่อเลยค่ะ
เอาฝากไปเป็นพี่น้องเด้อฝากผลงานเพลง ฝากลูกหลานชาวหนองบัวลำพูอีกสักคนกันแล้วกันครับผม
สาวสำน้อยค่อยหักหายังเป็นสาวสำน้อยอยู่เด้ หัวใจตอนลอกาบกะบ่นอน้อยบ่ซ้อนเว้าอีหลีน้องนี่ยังอ่อนสู้สิสอนแต่น้องบ่มี ไผประสงค์สร้างทางหักหอมนางมาหมดเด้อพี่อย่าลุ่มลวงหลอกให้หลงว่าจี คันทางอีหลี ทางพี่ถ้าอยู่ แล้วฟ้า สร้างบ่อยู่ จองเอาคู่มาหาใจ แล้วพวงเป็นสาวพังไผ่ ใหญ่ขึ้นมาคะนิ่งสุแล้วผู้สิสู้ บ่มี จอย เอาลูกขึ้นฟ้อนค่ะทางไอ้สดกับลูกขึ้นฟ้อนได้เด้อจ้าพี่มาปังอยุ่ใส่หลังมาฟ้อนอาหารเนี่ย โอ้ยเดชายฟ้าห้องไกลกับไฟในการฟ้าห้องไกลกับไฟในใจหัวใจนางละพันนำให้ย้อนสร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่สร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่เห็นแต่ฟ้าและแด่แว่เมืองหนึ่งลงพอดอกอกน้องสิจงน้ำเสียงหาผู้เนียนมักมักหาคนคือน้องสาวจงในมาเด้อคุณพี่สาวจงในละมาเด้อคุณพี่น้องบ่ดีดอกอายแค่ได้เจ้ามักนางเรื่องรูปร่างกำลังพังให้เดินเรื่องรูปร่างกำลังพังให้เดินสาวสน้อยละเพิ่นเอื้อหาแฟนสอง ยังอ่อนความหักในละอายไปต้องขึ้นไม่ใจบ่ทันมีหอยบ่มีคนองค์คนอ้อยจะบ่อ่อนไอ้ซ้อยเสมออ้อยกลางกอจะบ่อ่อนไอ้ซ้อยเสมออ้อยกลางกอยามพอยามแม่เถิดตาหัวใจอีลายังฟองยังแล สองแค่กันยังเป็นเป็นแสงหัวใจยาแดงสีบอกว่าชมพูหัวใจยาแดงสีบอกว่าชมพู ยืนคอยสู้แฟนสู้ยังห่างยืนคอยสู้แล้วแฟนสู้ยังห่างหัวใจยังอังวังลงต้องไปเดหาได้พี่ผู้บ่ทันเคยเห็นจักสิเป็นคนไหนได้สื่อแฟนของน้องจับจองไว้เป็นหมอแอนแฟนเบิ่งจับจองไว้เป็นหมอแอนแฟนเบิ่งก็ยังอาศัยตังเลิงยามถึงมานอนเกี่ยวขอสอนเกี่ยวขอสอนก็ยังอ่อนอ่อยแอนให้มาแม่มาเดินมาเบิ่งใจสาวน้อย คือสาแท้ ไอเลิฟยูไผบูสิว่าใส่ถ้าเด้อไอเป็นผู้ใดแล้วกูครองไผสิจับสิจ้องสิมองสิมังอีนางน้อยใจสมอง ก็ยังว่าด้วยเนื้อคู่ น้องมันยังมีคู่เขาคู่ละกันคู่ยามเช้า คนคือเฮาสิบ่มีผู้มังได้บ่ รอรอรอนะรอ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 ใคร พอ สิเป็นผู้จังใดเด้ ชะชะ ใจยาเก๋หุ่นทนถอยใจยาเก๋หุ่นทนทนหัวใจสาวสมอยผู้มาก่อยบ่เคยขาน้องบ่สิใจหักมาหาอาประตูใจรอผู้ประทับเคยพอผู้บ่เคยน้องเห็นใจ ขอบคุณค่ะ บอกมารักพังที่วังสามหมอกันแล้วกันค่ะ